สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ เพราะว่ามันสะท้อนแสง พอเราคุยกันปั๊บ แอดไลน์กันปุ๊บนะคะ มันก็ส่งไอ้ ไอ้ใบมาให้เราดู ส่งรูปท่อนสูงของมันนั่นแหละ มาให้ผู้หญิงส่งมาเลย บอกคุณว่าขอให้คุณถ่ายรูปเปลือยของคุณส่งมาให้ผมด้วย แต่ไปฟังมาวันนี้นะคะ เห็นแล้วตกใจมากเลยเขาบอกว่า ถ้าถ้าคนคุยแบบเนี้ย อ่า แล้วก็ขอ ขอ อ่าคือคุยกันทีไรก็จะส่งแต่รูปแบบนี้มาแล้วก็พูดแต่เรื่องเซ็กอ่ะ แล้วเขาบอกว่าแต่ แต่ถ้าผู้ชายที่คุยกับคุณปุ๊บเขาส่งไอ้นั่นมาให้คุณดู แล้วก็ขอให้คุณส่งไอ้นั่น ส่งรูปคุณไปให้เขาด้วย แล้วแต่มันผิดกับไอ้คนแรกที่ว่าส่งมาแล้วก็คือเวลาจะคุยกับเราทุกครั้งจะคุยแต่เรื่องบนเตียงแล้วก็คุยกันแต่เรื่อง เรื่องเซ็กส์ออนไลน์ใช่ไหมอ่า แล้วเขาบอกว่าคนที่สอง เข้ามาคุยปุ๊บก็ส่งรูปไอ้ใบมาเหมือนกัน แล้วก็ให้เราส่งรูปโป๊ของเราไปให้มันดู แต่ว่าผู้ชายคนที่สองเนี่ย เขาบอกว่าผู้ชายคนที่หนึ่งเนี่ยเวลาคุยปุ๊บเนี่ย จะคุยแต่เรื่องนี้ จะมาคุยทุกครั้งก็จะคุยแต่เรื่องนี้ แต่คนที่สองต่างกัน ต่างตรงไหนคะเขาบอกว่าคนที่สองต่างกันที่ ผู้ชายคนที่สองเนี่ยเขาส่งรูปไอ้นั่นมาก็จริง แต่ว่าเขาถามคุณทุกอย่างคุณสบายดีไหมคุณกินข้าวหรือยังคุณแบบเป็นห่วงเป็นใยเป็นห่วงเป็นใยคุยกับคุณทุกเรื่องถามครอบครัวคุณโน่นนี่นั่น แต่ส่งไอ้ใบทุกวัน แต่ส่งรูปไอ้นั่นมาให้ทุกวันแล้วก็ขอดูทุกวันเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้พูดแต่เรื่องนั้นอย่างเดียวพูดเรื่องอื่นด้วย แล้วทีนี้ เราบอกว่า เราคิดว่าเขาถามว่า อ่าเขาบอกว่าไอ้คนแรกอ่ะ คุณไม่ควรไปคบ แต่คนที่สองอ่ะ คุณจะว่าเขาไม่ดีไม่ได้หรอก เพราะว่าเขาไม่ได้คุยแต่เรื่องเซ็กส์เขาคุยเรื่องเรื่องอื่นด้วยเขาถามคุณเป็นห่วงเป็นใยคุณ เขาจริงจังกับคุณ เขาบอกแบบนี้ว่าคนที่สองจริงจัง แล้วก็อย่าไปตัดสินว่าเขาเป็นคนไม่ดี ฮะ ถ้าถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่มีประสบการณ์ ในเรื่องในเรื่องเข้าเว็บหาแฟนฝรั่งเลยนะ แล้วเขามาบอกคุณแบบนี้ว่าคนที่ส่งรูป ไอ้นั่นมาให้คุณตั้งแต่ครั้งแรกหรือว่าทักทายด้วยการส่งรูปแบบนี้ แต่เขาถามเรื่องอื่นด้วยเออคุณเป็นยังไงบ้างพ่อแม่เธอครอบครัว คือเขาถามแบบเป็นห่วงเป็นใยเขามีใจกับคุณ จริงๆคุณไม่รู้หรอกคุณทึกทักไปเองว่าเขามีใจกับคุณ เขาแค่ ในความคิดของเรานะ เขาแค่ชวนคุณคุย เพื่อให้คุณไว้ใจเขา เพื่อให้คุณมั่นใจเขา แล้วก็คุณก็จะยอม ทำแบบที่เขาบอก ทุกคนคิดว่าเป็นยังไง คิดว่าคิดว่าโอเคไหมคะ กรณีเจอไม่เจอดีแล้วค่ะ แต่ว่าถ้าเจอก็อย่าไปตกใจ เพราะมันเป็นเรื่องปกติ ถ้ามันส่งมาก็ก็บล็อกมันไป ทั้งสองคนเป็นคนไม่ดีบอกเลยไม่ดีคนดีๆก็ไม่ทำกัน คนคนถามหน่อยเถอะว่ามันมีเหรอมันมีด้วยเหรอคนดีมีมีสติดีคนดีๆอ่ะ ผู้ชายดีๆอ่ะเขามีคุณสมบัติยังไง มีด้วยเหรอที่เข้ามาปุ๊บทักทายเราด้วยรูปของรูปไอ้นั่นนะถามว่าเรามองออกไหมมาหาอะไร มันเข้ามาในเว็บหาคู่นะคนผู้หญิงเข้าไปในนี้เพื่อไปหาคู่กันเขาไม่ได้มาหาเซ็กส์ออนไลน์แต่ว่าก็เข้าใจว่าผู้ชายพวกนี้เขาคิดว่าผู้หญิงไทยอยากได้ฝรั่งกันมากเลยผู้หญิงไทยอยากได้มากๆเลยถ้าฝรั่งมาคุยแล้ว เขาจะทำยังไงกับเราก็ได้มันมีไอ้ฝรั่งประเภทนี้ที่คิดว่าโอ๊ยฉันจะพูดยังไงก็ได้กับผู้หญิงไทยอ่ะพูดยังไงก็ได้คือเราไม่ต้องไปให้เกียรติมันหรอกผู้หญิงไทยพวกนี้มันอยากได้ฝรั่งจะตัวสั่นมันคิดอย่างนี้ อ่ะ ทีนี้พอในหัวมันคิดอย่างนี้ <laughs> เวลาคุณไปฟังใครอ่ะเวลาเขาแนะนำอะไรคุณต้องหา ข้อมูลหลายๆทางอย่าไปเชื่อ อะไรที่มันแบบผิดอ่ะผิดผิดอ่ะเพราะว่าคุณจะเดินผิดทางเหมือนกันถ้าคุณไปเชื่อไปฟังอะไรที่ผิดผิดคุณก็เดินผิดทางเพราะว่าบางเพราะบางคนไม่มีประสบการณ์เลยจริงเขาพูดยังไงก็ก็เชื่อเขาหมด โดยที่เราไม่ได้เราไม่ได้ไตร่ตรองใช้สมองคิดเองเพราะอะไรเขาเรา คิดว่าฝรั่งกับคนไทยมันมันต่างกันฝรั่งทำอะไรก็ได้ เป็นธรรมดาเป็นเรื่องปกติ ไม่จริงค่ะไม่จริง คนดีนะคะทั่วโลกมนุษย์ที่เป็นคนดีทั่วโลกผู้ชายประเทศไหนก็เหมือนกันค่ะ มีคุณสมบัติเหมือนกันคือเขาให้เกียรติผู้หญิง การให้เกียรติผู้หญิงมันเป็นคุณสมบัติของผู้ชายที่ดี ถ้าถ้าเดวิดมาคุยกับรันวันแรกนะมาทักปุ๊บส่งไอ้นั่นมาให้ดูทันทีไปตั้งแต่ วินาทีแรกแล้วไม่เอาแล้วนะคะรันก็เลยกดเข้าไปดูโปรไฟล์เขาโอ้โห เกือบทุกคลิปอะค่ะโชว์หมดเลย โชว์ให้เห็นหัวนมเลยค่ะ โชว์เห็นหัวนมเลยปิดเอาเหมือนกับจุกอะไรเป็นใสๆปิดหัวนมไว้หน่อยนึงก็ ก็ ก็โชว์หมดเลยทีนี้รันก็เลยไม่แปลกใจเลยว่าทำไม เขาถึงไปสอนผู้หญิงแบบนั้นเพราะเขาเป็นแบบนั้นไง เพราะเขาเป็นแบบนั้นไง เขาถึงมาบอกให้คุณทำได้มันเรื่องปกติทำไปเถอะ แบบนี้มันปกติแต่รันไม่สนับสนุนให้ ให้สาวๆนะคะนางฟ้าของรันคุณจะติดตามใครคุณใช้สมองนิดนึง รันไม่เคยสอนให้คุณไปโชว์โน่นโชว์นี่ไม่สอนให้คุณไปคุยกับคนที่มาส่งอันท่อนสูงมาให้คุณอ่ะไม่เคยบอกนะคะไม่เคยบอกมีแต่บอกให้หลีกเลี่ยง บอกมาได้ถ้าใครมานั่งหวงตัวนั่นอยู่ก็ปล่อยให้รูตันซะพูดอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวฟังแล้วโอ้โหปวดขมับ ก็บอกถ้าใครทำมาเป็นหวงตัวแหม ไม่มีอะไรจะเสียแล้วทำไมเป็นหวงตัวฝรั่งมาก็ไปนอนกับเขากลับไปเขาจะได้ส่งเสียเขาพูดอย่างนี้เลยค่ะ <laughs> แล้วพอมีคนมาคอมเมนต์บอกว่า อ่า จะไปนอนกับเขาได้ไงเรายังไม่รู้จักเขาเลย มันจะง่ายไปหรือเปล่ามีคนเขาบอกว่า ถ้ามัวแต่ทำเป็น หวงตัวก็ ปล่อยให้รูตันซะ <laughs> พูดมาได้ยังไงเนี่ย แล้วฟังแล้วแหม มันเหลือเกิน โอเคทุกคน วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้วันอาทิตย์พักผ่อนเยอะๆนะคะ ดูแลตัวเองด้วย แล้วมาเจอกันไลฟ์หน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ